สวัสดีครับ พบกับช่อง The M อีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะรวมเรื่องความอิหยังวะ หรือว่าความแปลก ความงง เกี่ยวกับรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับ ว่ามีอะไรบ้างหลังจากที่ผมใช้บริการมาตั้งแต่ช่วงทดลองนั่งฟรีนะครับ จนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ที่มีการเก็บค่าบริการ และก็การให้บริการแบบเต็มรูปแบบแล้วนะครับ ก่อนจะไปถึงเรื่องความแปลกความอิหยังวะของรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับ เราก็มีเรื่องดีๆที่จะชมเชยนะครับ แล้วก็ชื่นชอบมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้รับรู้กันนะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือตัวขบวนรถนะครับ ที่มีความเร็วมากกว่ารถไฟฟ้า BTS หรือว่า MRT นะครับ แล้วก็ภายในกว้างขวางสะอาดตาครับ ในส่วนสถานีนะครับ อันนี้เป็นสถานีหลักสี่นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตัวสถานีมีความกว้างขวางมากกว่าสถานีรถไฟฟ้า BTS หรือว่า MRT นะครับ นะฮะ ก็จะมีความโปร่งโล่งสบายมากครับ ไม่มีร้านค้า ไม่มีอะไรเลยฮะ ตัวสถานีหลักสี่นะครับ ก็จะมีความพิเศษนะครับ นี่ก็จะเป็นทางออกนะครับ หรือว่าทางเดินสกายวอล์กเนี่ยนะครับ ที่เราคุ้นเคยกัน จะเห็นว่าด้านซ้ายมือนะครับ จะติดกับถนนวิภาวดีรังสิตนะครับ และด้านล่างก็จะมีป้ายรถเมล์นะครับ สามารถนั่งรถประจำทางมาได้นะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นรางรถไฟทางไกลนะครับ หรือว่ารถดีเซลรางทั่วไปเนี่ยครับ และอีกด้านนึงนะครับ ถือว่าเป็นจุดไฮไลท์ของสถานีหลักสี่เลยนะครับ อันนี้นะครับ ด้านขวามือที่เห็นเนี่ยนะครับ ก็จะติดกับห้างไอทีสแควร์นะครับ เลยนิดนึงก็จะเป็นโรงพยาบาลจุฬาภรณ์นะครับ จะเห็นว่าทางสกายวอล์กของรถไฟฟ้าสายสีแดงจะมีความกว้างขวางกว่ารถไฟฟ้าทั่วไปนะครับ ก็ทำให้เราสะดวกสบายในการใช้งานได้อย่างดีนะครับ และอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ด้านซ้ายมือ ถ้าเกิดว่าคนที่มาสถานีหลักสี่นะครับ เดินตรงไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายจากสกายวอล์กเนี่ยนะครับ ก็จะพบกับสถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับ สถานีหลักสี่ เดินทางไปสู่รามอินทรามีนบุรีได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อรถไฟฟ้าสายสีแดงได้เลยครับ และอีกสถานีนึงนะครับ ที่เราพามาชมนะครับ ก็คือสถานีดอนเมืองครับ จะมีความพิเศษมากเลยนะครับ นี่เป็นทางเชื่อมระหว่างสถานีแล้วก็สนามบินดอนเมืองนะครับ ถ้ามองออกไปทางด้านนอกกระจกนะครับ ก็จะเห็นว่าอยู่ใกล้กับถนนวิภาวดีรังสิตนะครับ และฝั่งตรงข้ามก็สามารถมีจุดจอดรถรับส่งได้ด้วยนะครับ เราก็จะมาพูดในส่วนของความอิหยังวะอย่างแรกนะครับ สิ่งที่ผู้โดยสารทุกคนต้องเจอนะครับ ถ้ามาใช้บริการรถไฟฟ้าสายสีแดง และลงสถานีดอนเมืองนะครับ ก็คือนี่ครับบันไดครับ บันไดที่มีความสูง พอสมควรเลยนะครับ แน่นอนว่าคนที่มาใช้บริการสถานีเนี่ยต้องการเชื่อมต่อไปยังสนามบินนะครับ จะต้องมีกระเป๋าเดินทางหนักๆหลายกิโล 4-5 กิโลแน่นอน ผมว่ามันก็ไม่สะดวกมากๆเลยนะครับ สำหรับผู้โดยสารที่จะใช้บริการสนามบินดอนเมืองเนี่ยฮะ ถ้าคนไม่ไหวจริงๆก็ด้านซ้ายมือนะครับจะเป็นกับ ตัวลิฟต์นะครับขึ้นลง แต่ก็ต้องติดต่อเจ้าหน้าที่นะครับ ต่อไปเรื่องเก้าอี้นะครับ ในสถานีดอนเมืองนะครับ ก็มีเก้าอี้ไหมมีนะครับ แต่ว่าก็อย่างที่เห็นภาพนะครับ ก็คือไม่ได้ นำออกไปจัดตั้งวางที่ไหนให้มันเกิดประโยชน์กับผู้โดยสารเท่าไหร่นะครับ ส่วนบางส่วนนะครับก็จะมีให้ผู้โดยสารนั่งนะครับ ตรงบริเวณก่อนถึงจุดจำหน่ายตั๋วนะครับ แต่ก็ไม่ค่อยมีผู้โดยสารได้ใช้งานกันนะครับ และอีกหนึ่งสิ่งนะครับก็คือนาฬิกาครับ ไม่ตรงฮะหรือว่านาฬิกาตายนั่นเองนะครับที่ผมเจอ และอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ผมเจอประจำนะครับ ก็คือตู้จำหน่ายตั๋วครับ ไม่ให้บริการครับ ปิดทุกตู้เลยครับ ที่ผมมาคือใช้ไม่ได้สักตู้เลยครับ ต้องซื้อกับพนักงานเท่านั้นครับ ก็ไม่รู้ว่ากลัวพนักงานเหงาหรือไงก็ไม่ทราบนะฮะ ต้องให้ไปต่อแถวกันนะครับ และอันนี้นะครับเมื่อทุกคนขึ้นมารอรถไฟฟ้าแล้วนะฮะ ก็จะพบกับนี่ครับ สถานที่โล่งครับ คือไม่มีที่กั้นอันนี้ผมเข้าใจนะครับ ว่าบางคนอาจจะบอกว่าด้วยความที่รถไฟฟ้าวิ่งความเร็วสูงอะไรก็แล้วแต่ แต่เก้าอี้ครับไม่มีให้นั่งเลยครับสักตัวเดียว ถ้าถามว่าเก้าอี้สำคัญไหมสำหรับผมผมว่าสำคัญนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าผู้โดยสารมาใช้บริการนอกเวลาเร่งด่วนเนี่ย จะต้องรอขบวนรถ 20 นาทีนะครับ ถ้าช่วงเวลาเร่งด่วนก็ 12 นาทีนะครับ สำหรับผมผมว่ามันก็นานครับ นานกว่ารถไฟฟ้าทั่วไปนะครับ ทั้งหมดก็เป็นสิ่งที่ผมพบเจอมานะครับ หลังจากใช้บริการรถไฟฟ้าสายสีแดงมา ตั้งแต่ช่วงทดลองจนถึงช่วงปัจจุบันที่มีการเก็บค่าโดยสารแบบเต็มรูปแบบนะครับ หากท่านใดนะครับที่เจออะไรที่นอกเหนือจากผมนะครับ ก็สามารถแชร์แบ่งปันที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับไงก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ติดตามช่อง The M ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีคลิปวิดีโอใหม่ๆ มาให้ทุกคนได้รับชมตอนต่อไปเรื่อยๆนะครับ นี้ขอบคุณและสวัสดีทุกคนครับ